ก็สวัสดีครับผมวันศุกร์ 25 มีนาคม 2565 นะครับ ก็จะรีวิวส่งงานเหมือนเดิมนะครับผมเป็น Toyota Yaris ผมตัวนี้ผมปี 2009 นะครับ ลูกค้าจากบางปูนะครับผมนัดเข้ามา กระจกเดิมก็เป็นระบบปรับไฟฟ้าพับมือนะเราก็ทำให้มันเป็นพับไฟฟ้าแล้วก็พับออโต้ให้เรียบร้อยผมโดยใช้กระจกเดิมทำนะครับนี่ล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ มันก็จะ ช่วยเตือนเรานะว่ารถล็อกหรือไม่ล็อกนั่นเองนะครับ ล็อกรถ จกก็พับเก็บให้นะผมมอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์แท้ตรงรุ่นนะครับ ใช้มือ พับได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรารับประกันให้เลย3 ปีเนี่ย นะครับ สตาร์ทรถหน่อย
สวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
โอเคสวิตช์นะผมก็เป็นสวิตช์แท้ตรงรุ่นนะครับ กดนะครับผม กดให้มันเข้ามาครับ มันก็จะทำงานเหมือนเดิมนะครับผม ปรับเลนนะครับผมก็ใช้งาน ตามปกตินะครับ โอเค นี่ก็เรียบร้อยนะผมเป็นการเทสสวิตช์นะครับ นี่ก็เป็นพับออโต้ อันนี้ กระจกพับเก็บนะผมก็จะสังเกตได้นะครับ ว่ารถเราล็อกอยู่แน่นอนนะครับผมสนใจก็ติดต่อนะผมตามนี้เลย VG กระจกไฟฟ้าครับผมช่างกอบชมลีนะ ไม่สะดวกมาที่ร้านเราก็มีบริการนอกสถานที่ให้เหมือนเดิมนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยดีขอบคุณครับ